สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดยำหมูเกาหลีเด้อจ้า อันซื้อหมูลมควันมาง่ายดี อันนี้คือหมูลมควันน้ำหนักเท่าใดนี่ฮอด500กรัมอยู่บ่ เดี๋ยวจะเฮ็ดจักครึ่งหนึ่ง อุ้ย ครึ่งหนึ่งเลยจ้ะ หั่นหมูก่อน มักตอนน้อยตอนใหญ่กะ เฮ็ด ตามใจชอบเลยจ้ะ คือหลายแท้ล่ะสิกินเบิดบ่น้อบัดนี้ ตอนหิวนี่คือสิกินหมดเด้ ตอนหิวนี่ เห็นหยังก็คือทรงสิแซ่บหมดจ้ะ เป็นหมูลมควันเกาหลีเด้อจ้ะ ข้างในพื้นนี่มีกะหล่ำอยู่จักหน่อย จริงๆแม่นาบีบ่ค่อยกินผักปานใดก็เลย ใส่ผักลงไปนำเลย ใส่ลงไปให้มันเข้าเครื่องกันเลยมันจั่งแซ่บ ข้าวก็กำลังสิสุกพอดีอะเพื่อเฮ็ดแล้วก็ข้าวก็สุกพอดี
증기 배 출이 시작됩니다.
สงสัยสิเฮ็ดบ่เบิดดอกคันบ่หลายหลาย มักกินน้อยกินหลายก็ใส่ไปเด้อจ้ะ อันนี้หอมใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง หอมใหญ่ ใส่ส่ำนี้ล่ะเอาบ่เบิดดอก หอมใหญ่ก็แล้วแต่มัก หอมใหญ่ หอมน้อยอันนี้จริงๆแล้วหอมน้อยนี่บ่ใส่ก็ได้จ้ะแต่หากเพียงแค่ว่า <coughs> ตั้งแต่มื้อไหว้มันเหลือแต่มื้อไหว้เดี๋ยวมันสิเสียก่อน ก็เลยต้องใส่มันเบิด กะหล่ำ หลายคนอาจจะบอกว่าเอากะหล่ำมากินห้ำน่ะแซ่บ แต่แม่นาบีมักใส่ลงไปนำนี่ ตอนใหญ่พอ ใส่เข้าไป แตงกวานี่คือทรงสิหลายแท้ล่ะ แครอท แบบสไลด์ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แครอทน่ะ บ่หั่นก็ได้มีอันแนวขูดคือขูดเส้นหมักหุ่งเนี่ย ขูดก็ได้ ตอนก็แล้วแต่มักน้อยมักใหญ่ มักแครอทหลายก็ใส่หลายเด้อจ้า แจงนี่เดี๋ยวกินเบิ่งกันหัวมันขมบ่ บ่ขม ข้าวก็สุกพอดีจ้ะพี่น้อง
수프가 맛있는 백미밥을 완성하였습니다. 밥을 잘 저어주세요.
สุกพอดี นี่ก็แล้วพอดี เดี๋ยวไปคนเขากันเด้อพี่น้อง เครื่องปรุงกับมีหยังแน่ มีผงน้ำตกลาบน้ำตกเด้อจ้า มีผงลาบน้ำตกเพราะว่าเฮ็ดง่ายๆผงนี่เอา ใส่หน่อยหลายก็แล้วแต่เด้อจ้า เบิ่งทรงสิบ่นัวใส่เบิดนี่ล่ะ จริงๆแล้วอันนี้แบ่งสามส่วนแหละจ้ะ มื้อนี้เทื่อที่สาม อันน้ำปลาร้านี่แล้วแต่เด้อจ้ะบ่ใส่ก็ได้ แม่นาบีนี่มักน้ำปลาร้า เอาลืมเขย่าเดี๋ยวเขย่าก่อน ใส่ประมาณช้อนหนึ่ง หมักนะเพราะว่าใส่เครื่องปรุงหลายบ่แม่นหยังดอก อันนี้พริกป่นเกาหลีเด้อจ้ะพี่น้องบ่เผ็ดอันนี้บ่เผ็ดเลยเพราะว่าบ้านแม่นาบีนี่บ่กินเผ็ด พริกป่นพี่น้อง ใส่มันเป็นสีแดง บ่เผ็ดจักดีอันเนี่ยเป็นพริกบ่เผ็ด บ่แม่นช่องยังโกชูเป็นอาซักอาซักโกชู สุดท้ายเอาสิใส่งาขั่ว แล้วเลยได้บัดนี้ แค่นี้แหละพี่น้อง เศร้า คนใส่กัน คนใส่กันก็กินได้เลยจ้ะ พอยำเสร็จแล้วก็ใส่จานเด้อพี่น้อง อันงานี่ใส่ที่หลังก็ได้จ้ะ งาน่ะ ตามใจเลยเด้อจ้ะมักหลายใส่หลายโลด มักหลายก็ใส่หลาย ใส่หลายกับมัน แซ่บ อันสิกินกับแตงก็ได้เด้อจ้ะ แต่จริงๆแล้วแตงนี่ใส่ข้างในไปแล้วแตงนี่ใส่เข้าไปข้างในแล้วเด้อจ้ะอันนี้คือ อยากกินก็กิน ถ้าบ่อิ่มก็กิน ถ้าอิ่มก็บ่กิน ก็ แล้วแหละยำหมูยำหมูแม่นาบี ไว้คัก เดี๋ยวมากินนำกันเด้อจ้า ซีมึงก่อน แซ่บแซ่บ พอดีเลยแหม เออ เหียจ้ะ แซ่บแซ่บ อันงาเยอะๆนี่มันพี่น้องเลย อาหารเกาหลีส่วนใหญ่นี่ก็เวลายำนี่ก็สิใส่มักใส่งาขั่ว มัน แซ่บ กินนี่แล้วแรงเลยได้เนี่ยนี่อาหารเย็นเลย ขนาดพริกบ่เผ็ดได้เนี่ย แสดงว่ามันเผ็ดในผงลาบ เพราะว่าพริกอันนี้เนี่ย บ่เผ็ดเลย พริกเกาหลีอะ <coughs> ซื้อแบบบ่เผ็ดมาไว้กิน เพราะว่าอยู่บ้านกินเผ็ดบ่ได้ สามีก็บ่กินเผ็ด อ๋อแซ่บแซ่บ งาหลายๆแซ่บค่ะ หมูกับตอนแรกคิดว่า ยันมันบ่แซ่บหมูรมควัน เอามาคือแซ่บเลย เกาหลีนี่มักกินกับอันนี้เด้อพี่น้อง เอาสาหร่ายมาห่อกิน ถ้าเฮาสมมติว่าเฮาเฮ็ดอาหารจืดๆจักหน่อยอ่ะ เอาอันนี้มาห่อ เพราะว่าสาหร่ายชนิดนี้ห่อข้าวกินได้เลย ก็ ออกเปรี้ยวๆจักหน่อย คือผงลาบมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว แซ่บๆ โอ้เจริญอาหารคักแหม แซ่บครับมาเลือกกินน้ำกัน แซ่บหลาย อันบางเที่ยง กินข้าวนิดเดียว เฝ้า ไปเฮ็ดงาน ตำรวจเพิ่นเอิ้นเฝ้าไปว่าซั่นก็เลยเฝ้าไป ได้กินข้าวนิดเดียว กลับขึ้นมาเลยอยากกินอีหยังยำๆอย่างเงี้ย โอ้ย แซ่บ โอเค เดี๋ยวจะไปกินจนเมิดจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่เขามา ทานน้ำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ